เฮ้ย
จับ
ชูๆนะ
จับ
ไปเออได้แล้วเว้
แม่มาสู้สู้แม่มาสู้สู้
ย เหมือนพี่เอมเลยเว้ย
เดี๋ยวหนูไปเอาดอกไม้ใส่อย่าง
โอ้ ได้ได้ได้อ่ะตามพี่เอมา
เอา จะไปเที่ยวว่ะไปเนี่ย
เย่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  ว้ายเสียวอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน
โอ้ พี่เอ็มตักไปแล้วพี่เอ็มนำพี่เอ็มนำทีมพี่เอ็มเป็นพี่สาวต้องนำทีม เห็นไหมว่าต้องใช้ต้องรถอย่างนี้แหละแต่พี่เอ็มขี่อย่างนี้ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นวีด้าแล้วก็เป็นวาวาก็ขี่แบบพี่เอ็มเนอะ ต้องต้องอย่างนี้ก่อนเพราะขาวายังไม่ถึงอ่าแล้ว เออ วาต้องเล่นทุกวันดิจะได้ขี่ทันพี่เอ็มเนอะ
หนูเล่นทุกครั้งนี่แหละหนูขี่ตาม
เออ
น้ำเคอะ
เออเออไปเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำโค้กมาให้กินเลยนะไปเหนื่อยๆเอาแล้วแล้วแล้ว
ไปไปไปอ่ะ ไม่ตามมานะ เฮ้ย ร้อนกันเลยอะ
เพราะว่าทางนี้ดิมุมนี้ได้มุมหน้านี่แล้ว แล้ว พี่เอ็มกับวาวานี่วาวามังกังนี่ เฮ้ยตกรถแล้วตกท่อท่อแล้วเอ้ยตกอะไรวะ
เดี๋ยววาวาเลี้ยวมาทางนี้เร็ว
เดี๋ยว
หนูเลี้ยงมาทางนี้
เออให้วามายกล้อได้ไวว่ะ มันเบาฮะอุ้ย เก่งเก่งเก่งอ่ะไปไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่ต้องใส่สนับเข่านะเข่ากระแทกนะ
หนู หนูไม่มีสำหรับเขาหนูลงแต่เจ็บ
ต้องแมวมาปะ เจ็บไหมไม่เจ็บอะทนต้องอดทนลูก
ตอนนี้ยังไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
แล้ววาวาค่อยๆนะพี่จับเอาไว้ไหม
ไปเอาสนับมามะอยู่ไหนอะ
ไปดูดิ
อยู่ตรงไหนอะ
ก็ในห้องตรงนั้นแหละตรงที่ไว้จักรยานตรงนั้นแหละ
ไปไป ไปนะฮัลโหลกอบพีพีกอบอู
เฮ้ยแต่ค่อยๆไปอย่างงี้ก็ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
เออ
เจ็บ
ไม่ใช้วันหลังก็ไม่ต้องซื้อมันนะไอ้ของไม่ต้องใช้เนี่ย
เฮ้ยฉันก็เที่ยว อ้าว เดี๋ยวกลับไปใหม่
มา ถ่ายรูปกัน
หาแม่ดีกว่า
มา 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 มามองกล้อง
เอ็มนู้น
มามองกล้องก่อน มองกล้องก่อนลูก มาวา มองกล้องก่อนลูกตาถ่ายรูปไว้หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนดิ หยุดก่อนดิ มาไม่หยุดก่อนอ่ะ ให้ป้าถ่ายรูปให้เร็ว เลี้ยวสิเลี้ยวมา เลี้ยวมาเลี้ยวมานี่ไม่ใช่ถอยหลังต้องเลี้ยว
เอ๊ะ
เลี้ยวถอยหลังไม่ได้เลี้ยวมาดิ
หากัน หาแม่กัน
นี่ว้า วาวา วามองป้าสิลูก วามองป้าสิลูก วาวาครับ วาวาครับ หันมาทางนี้ดิฮัลโหล อ้าว หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ด้วยค่ะ อะไร น้าเรามาเราวันสันกันแค่ น้ามามาวิ่งมาไม่ทันเลย น้องมาวารอพี่ได้ไหม พี่ไม่ทันเลย พี่ขี่แต่แล้ว อืม เฮ้ย ขอโทษ พี่มันล้อแม่นแล้ว แต่ตรงนั้นจะไม่ล้อแม่นหรอก หยุดก่อนได้ไหมทำไมฉันทำไมฉันล็อกเกียด ไปใหม่
ว้า
ลา มามา